ทำไมด้านหลังมันร้อนอย่างวะเนี่ย โอ้ไกล โกเร่งแอร์หน่อยดิ
พี่ นี่ก็สุดแล้วนะพี่
โอ้ตาย
หนาวเลยข้างหน้าผม หนาวแล้วเนี่ย
นี่ ตายลูก นั่งลูกร้อนไหมเนี่ย ร้อนไหมลูก นั่นไงไม่ตอบเลยงอนแล้วร้อน ตายเลย City ด้านหลัง แอร์ไม่ถึง ยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ยแอร์คือคุยขึ้นมาเนี่ยบอกเลยครับคนหน้าเนี่ยสบายแต่คนหลังเนี่ย ไม่ไม่ไม่ไหวนะครับรู้รู้สึกรู้สึกว่าร้อนเพราะแอร์มันไม่ถึงไง ยิ่งถ้าเกิดยิ่งคนเปลี่ยนเบาะซิ่งเปลี่ยนอะไรมาเนี่ยครับมันจะบังแอร์ข้างหน้า และอย่างเนี้ยอย่างลูกผมนั่ง car seat เนี่ยเห็นไหมครับ โดน car seat โดนเบาะบังอีกคือเป็นเด็กๆนั่งอะครับเขาจะทนร้อนไม่เหมือนอย่างพวกเรา ก็ ถ้าเกิดมันมีแอร์หลังมันน่าจะดีนะผมว่า เองว่างั้นไหมวะ
เดี๋ยวไปลองดูพี่
โอเคโอเคเดี๋ยว เรามา
หาวิธีแก้ไข
หาวิธี ทำให้คนหลังนั่งสบายกันดีกว่าเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ผมจะหาวิธีทำให้คนหลังเนี่ยนั่งเบาะหลังเนี่ยให้มันเย็นสบาย จะทำไงไปดูกัน
ทำอะไรอ่ะพี่
นั่งนั่งตอบลูกค้ากับนั่ง ไอ้นี่อยู่
อะไร
เย็นไงเย็นเย็น
ลองผลงานเหรอ
ใช่ใช่ใช่ทดสอบผลงาน นี่ เย็นจริงนะไม่ได้มโนมึงดูนี่นี่
หรอเปิดลมแรงมาเอา
แรงหาอะไรมึงดูเปิดลมอยู่กลาง
ไหนดู
ไปส่องอะไรมึงไปดูไม่ดูเลย เดี๋ยวหาว่า มโนอีก
เออ
นี่ขนาดเปิดกลางนะข้างหลังยังกูบอกเลยมีหนาวอ่ะมีหนาวอ่ะ
จริง ของจริง
ไง สุดยอดในที่สุดเราก็คิดกันได้เว้ย ว่า แก้ปัญหาคนนั่งหลังร้อนยังไงจากจากเมื่อบ่ายที่ ออกไปทำงานข้างนอกที่ที่ขับรถไปข้างนอกกันนะ บอกเลยข้างหลังร้อนเกือบตาย
ข้างหน้าได้ข้างหน้าก็เย็นกับตาย
ข้างหน้า กูเห็นข้างหน้าเย็นสบายกูนั่งหลังโอ้โห
<laughs>
เจ้าของเกือบตาย
ไม่มี balance เลยนะ
นี่นี่ถามว่าเย็นแค่ไหนถามลูกนี่ ยิ้มเลย เมื่อตอนเมื่อตอนออกไปต้มบ่ายนี่หน้าแม่งบึ้งเลยด้วยพอตอนนี้พอแอร์หลังเสร็จทุกอย่างเสร็จยิ้มอารมณ์ดีเลย
ของจริง
ไงสุดยอด สำหรับ City Turbo นี่เลยนะครับ คนนั่งหลังนั่งแล้วร้อนรถตากแดดนานๆขึ้นรถแล้วร้อนหัวร้อน แนะนำเลยครับอันนี้แม่งคือคำตอบเลยผมจะบอกให้มันคือคำตอบจริงๆอ่ะเท่านั้นยังไม่พอเมื่อกี้เราเราลืมอธิบายไป มันมีมันสามารถปรับได้นะนี่ อ่ะถ้าเกิดนั่งสองคนเห็นไหมซ้ายขวา
อ่าฮะ
อ่าไม่ต้องมานั่งแย่งกันไม่ต้องมาเถียงกันโอ้นั่งสองคนร้อนไม่ร้อนนี่นี่ปรับซ้ายขวามาคนเดียวก็ปรับแม่งมาคนเดียวเลยนี่อ๋อ
แล้วถ้าเย็นไปอ่ะรีได้ปะ
เย็นไปอ้าวนี่ไงครับปั๊บปิดอ้าวเปิดเกิดเกิด
รีอ่ะรีรีรีได้ไหม
อ่าค่อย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 ว้าบ
อ่ะแรงดิ
พอร้อนมากเปิดแม่งสุดเลย
โอ้ของจริง
บอกเลยนี่อย่างพลิ้วเดี๋ยวจะหาว่ามโน ใครต้องการก็ ติดต่อร้าน เอ็น เจ เลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ย มันมีหลายแบบมากหลาย option อย่างรถ
เพราะว่ารถรุ่น S รุ่น
ใช่ใช่ใช่
SV RS
แต่อย่างคันนี้มันเป็นมันเป็น อาร์ เอส ไง อาร์ เอส มันก็มีมาเลยมันก็มีเท้าแขนมาเลยมันก็เป็นอีกราคาหนึ่งออกตามอาร์ม option
เอาง่ายๆว่าเดี๋ยวเราลิงก์ราคาไว้ให้ดีกว่า
อ่าใช่จะได้ไม่ต้องไปนั่งด่ากูใน YouTube อีก <laughs> ไม่บอกราคาครับไม่บอกราคาโอ้โห กูบอกเลยบางทีกูก็ลืม คือทุกคนมันอยากจะบอกแต่บางทีลืม ก็นั่นแหละไปติดตามกันเอาอยากรู้อยากเย็นคนนั่งหลังพ่อแม่นั่งหลังลูกนั่งหลังไปสอบถามกันจะได้จบปัญหาเรื่องคนนั่งหลังไม่เย็นสักทีสำหรับเจ้า City Turbo นะครับ
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้า
ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วมาดูว่าเราจะทำอะไรกับ รถ City Turbo ครับบอกเลยครับโปรเจกต์ตอนนี้รันมาเพียบเลยไม่มีอย่างเดียวเวลาฉะนั้นคอยติดตามกันแล้วกันครับเพื่อนๆโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้า